ช่วงอายุ 18 เดือน พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ สนใจมองตามสิ่งที่ผู้ใหญ่ชี้ที่อยู่ไกลออกไปอย่างน้อย 3 เมตร วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม พ่อแม่ผู้ปกครอง ชี้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวให้เด็กมองตาม หากเด็กยังไม่มอง ให้ประคองหน้าเด็กให้หันมองตาม แล้วค่อยชี้ของที่อยู่ไกลออกไปจนถึง 3 เมตร หมายเหตุ ของควรจะเป็นของชิ้นใหญ่และมีสีสดใส
พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ ดื่มน้ำจากแก้วโดยไม่หก อุปกรณ์ ถ้วยฝึกดื่มมีหู ใส่น้ำเศษ1/4แก้ว
วิธีฝึกทักษะโดยพ่อแม่ผู้ปกครองและอสม.
1. ประคองมือเด็กให้ยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ค่อยๆ ลดการช่วยเหลือจนเด็กสามารถถือแก้วน้ำยกขึ้นดื่มโดยไม่หก 2. ฝึกการดื่มนมและน้ำจากแก้ว เลิกใช้ขวดนม